สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกคน วันนี้มาพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะ ในคาบวิชาดนตรี เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะขึ้นบทใหม่นั่นก็คือบทเพลงพาเพลินใจ แต่ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประเภทของเพลงกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประเภทของเพลงกันนะคะ ซึ่งประเภทของเพลงเนี่ยมีทั้งหมด สิบ ประเภทด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ เพลงพระราชนิพนธ์ เพลงไทยสากล เพลงคลาสสิก เพลงพื้นเมือง หรือเพลงประจำท้องถิ่น เพลงไทย เพลงสากล เพลงพระราชพิธี และเพลงในพิธีสำคัญ เพลงปลุกใจ เพลงลูกทุ่ง เพลงประกอบภาพยนตร์นั่นเองค่ะ
นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมนมิตรไรคนสนิทคู่เคียงครองลงไหลไม่ปองคนปราณี
ค่ะ และเพลงแรกที่เราได้ฟังไปนะคะ นั่นก็คือเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ เป็นบทเพลงที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นนะคะ สามารถนำไปใช้บรรเลงหรือว่าขับร้องในงานรื่นเริงต่างๆได้ค่ะ เช่นเพลงสายฝน เพลงลมหนาว เพลงแสงเทียน และเพลงชะตาชีวิตที่เราได้ฟังกันไปแล้วค่ะ
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอมรันจวนชวนให้ฝัน เคยแอบแนบเคียงกายอิงแอบไม่รู้ใครใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างใน ตรงสุดลึกดวงใจเธอเหงา เธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
ค่ะ ซึ่งเพลงที่สองที่เราได้ฟังไปนะคะ ก็คือเพลงไทยสากล หรือว่าบทเพลงที่ขับร้องโดยการใช้ภาษาไทยค่ะ แต่หลักการประพันธ์เนี่ยเป็นการประพันธ์เพลงแบบสากลนะคะ เป็นบทเพลงที่แต่งขึ้นให้เป็นที่นิยมในหมู่คนฟังทั่วๆไป ในแบบเพลงที่เราก็ฟังอยู่ทั่วๆไปในทุกวันนี้นะคะ ก็คือเพลงไทยสากลนั่นเอง
เห็นเธอเข้ามาทางหน้าประตูยังชัดชายสายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินผ่านฉันทีจะได้เอาหน้าไปไกลๆว่าโอ้ เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอไกลๆว่าโอ้แค่เพียงมองและเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมเธอช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองกวาดเรากับเหมือนเธอนั้นชัวชวนโอ้ใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากกลับเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อไหนลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าผับปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร คืนนี้พี่โสดเห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็
ประเภทของเพลงประเภทที่สามนะคะ นั่นก็คือเพลงลูกทุ่งนะคะ เพลงลูกทุ่งก็คือเพลงที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของบทเพลงในประเทศไทยด้วย แต่เพลงที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือจัดอยู่ในเพลงลูกทุ่งเหมือนกันนะคะ แต่จัดอยู่ในเพลงลูกทุ่งแบบสมัยใหม่นะคะ ให้เข้าถึงง่ายฟังง่ายแบบเด็กวัยรุ่นเราก็ฟังได้นะคะ เป็นเพลงที่แบบคุ้นหูพวกเราอยู่พอสมควรเลยใช่ไหมลูก
เอิงเอิงเออเชิงเออละเชิง เอ้ย
เฮ เอาเฮเฮ
ทุกวันนี้สุพรรณบ้านหนูคุณย่าคุณปู่ท่านดูขยัน
เฮ เอาเฮเฮ
ครอบครัวฉันเป็นชาวนาลงแขกกันมาแต่โบราณ
เฮ เอาเฮเฮ
จำได้นะใครต้องไปช่วยเกี่ยวอีกหน่อยเดี๋ยวเดียวเขามาช่วยฉัน
เฮ เอาเฮ เฮ
ไม่มีการจ้างด้วยเงินด้วยทองตอบแทนพี่น้องไปด้วยอาหาร
เฮ เอาเฮเฮชูชี
มาถึงประเภทที่สี่นะคะ นั่นก็คือเพลงพื้นเมืองหรือเพลงประจำท้องถิ่นนะคะ ก็คือเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคนะคะ ถือเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำท้องถิ่น แสดงให้เห็นว่าท้องถิ่นนั้นนะคะทำอะไรบ้าง อย่างท้องถิ่นทางภาคกลางนะคะ เราก็จะทำเกี่ยวกับข้าวซะเยอะนะคะ ก็จะเป็นเพลงเกี่ยวข้าวของภาคกลางเหมือนเพลงที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ เพลงหมอลำเป็นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าทางภาคอีสานของเรานั่นเอง เพลงคำเมืองก็คือเป็นเพลงของทางภาคเหนือนะคะ และสุดท้ายนะคะ เพลงรองเงงนะคะ เป็นเพลงของภาคใต้ค่ะ
โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้ารักเจ้าสาวคำดวง โอว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรัก เจ้าดวงเดือนเอ่ย
เพลงที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ คือจัดอยู่ในประเภทเพลงที่ห้านะคะ คือเพลงไทยค่ะ ถือเป็นศิลปะประจำชาติไทยของเราเลยนะคะ มีเอกลักษณ์ของการร้องนั่นก็คือการเอื้อนเสียงนะคะ เหมือนที่นักร้องอ่ะ เอ่อ ร้องขึ้นมาในท่อนแรกนะคะ นั่นนะคะ เรียกว่าการเอื้อนเสียงนะคะ เป็นเพลงที่ร้องแล้วก็บรรเลงในวงดนตรีไทยนะคะ เช่นเพลงเขมรไซโยก เพลงลาวเจริญศรีเพลงลาวดวงเดือนที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่ค่ะ แต่คราวนี้เพลงลาวดวงเดือนที่เราฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเป็นการประยุกต์นำเครื่องดนตรีสากลเนี่ยมาร่วมบรรเลงด้วยค่ะ ต่อไปเป็นการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำตามนี้เลยนะ ก็คือให้นักเรียนเขียนข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงกันมาเลยนะคะ โดยครูนะคะ จะมีคำถามให้ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยใส่เครื่องหมายถูก เครื่องหมายผิด ทำในสมุดไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ อ่า ตัวอย่างเช่นนะคะ ข้อหนึ่ง ประเภทของเพลงมีทั้งหมด ห้าสิบ ประเภท นักเรียนก็ติ๊กเครื่องหมายกากบาทนี่ก็คือเครื่องหมายผิดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเภทของเพลงมีทั้งหมด สิบ ประเภทค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกันเลยนะคะ มาเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่พระมหากษัตริย์แต่งขึ้น นักเรียนว่าข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ทำลงในสมุดเลยนะ ทำไปพร้อมๆครูเลยค่ะตอบกันหรือยังเอ่ย เพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่พระมหากษัตริย์แต่งขึ้น ถูกหรือผิดครูจะเฉลยแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่พระมหากษัตริย์แต่งขึ้น ถูกไหม ผิดนั่นเองนะคะ เพลงลูกทุ่งไม่ใช่เพลงที่พระมหากษัตริย์แต่งขึ้นนะคะ เพลงที่พระมหากษัตริย์แต่งขึ้นก็คือเพลงพระราชนิพนธ์นั่นเองนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย มาต่อกันที่ข้อที่สองเลยค่ะ เพลงลาวดวงเดือนเป็นเพลงไทย ถูกหรือผิดคะนักเรียน เพลงลาวดวงเดือนเป็นเพลงไทย เฉลยนะคะ ถูกต้องนะคะ เพลงลาวดวงเดือนเป็นเพลงไทยค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่สามนะคะ เพลงไทยเป็นศิลปะประจำชาติญี่ปุ่น ถูกหรือผิดคะมาฟังอีกรอบนะคะ เพลงไทยเป็นศิลปะประจำชาติญี่ปุ่น ถูกหรือผิดครูจะเฉลยแล้วนะ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ผิดนะคะ เพลงไทยไม่ใช่ศิลปะประจำชาติญี่ปุ่นนะคะ แต่เป็นศิลปะประจำชาติไทยนั่นเองค่ะ ข้อสี่นะคะ การเอื้อนเสียงเป็นลักษณะของเพลงไทย ถูกหรือผิดคะ การเอื้อนเสียงเป็นลักษณะของเพลงไทย เฉลยแล้วนะคะ การเอื้อนเสียงเป็นลักษณะของเพลงไทย ถูกต้องค่ะ การเอื้อนเสียงเป็นลักษณะของเพลงไทยนะคะ จำไว้นะคะเด็กๆ มาต่อกันที่ข้อห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เพลงชะตาชีวิตเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ ถูกหรือว่าผิดคะนักเรียน ช่วยครูตอบหน่อยนะ อย่าลืมทำในสมุดนะคะ ครูเก็บคะแนนเรานะ เพลงชะตาชีวิตเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ ถูกหรือผิดคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ถูกต้องค่ะ เพลงชะตาชีวิตเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะเด็กๆ แล้วพบกันคาบหน้าค่ะ